ลูกเอ๋ย
กฎชนิพากระโทกค่ะ
ชื่อก
กฎชนิพาทิพย์กระโทกค่ะ
จนิพา
ค่ะ
มีปัญหาชีวิตคืออะไร
ก็ตกงานแล้วก็เจ็บปวดเนี่ย
อันที่หนึ่งการงานไม่ดีเลยตกเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เงินมีไหม
<laughs>
เงินไม่มี
ค่ะ
นี่เขียนไว้ว่าถึงขนาดต้องขายบ้านกันเฉลอ
ใช่ค่ะ
หมดเนื้อหมดตัวกันแล้ว
ใช่ค่ะ
สุขภาพเป็นไงบ้าง
ก็มันก็มีปวดเนี่ยค่ะ
ปวดหลังปวดบ่าปวดแข้งปวดขา
ปวด ค่ะ
ปวดทั
ทั้ง้ตัว
งวันหรือว่าปวด
ไม่ปวดทั้ง
เฉพาะเวลา
ปวดเฉพาะวันพระวันโกนจะปวดมากๆค่ะ
วันพระวันโกนจะหนักหน่อย มีเรื่องเลยวะเส้นเลือดในสมองตีบตันอีกเหรอ
ค่ะแต่หายแล้วค่ะคือเพราะว่าหมอให้งด
แต่หายแล้วดีขึ้น
ของทอดของมันนะคะ
แต่ว่าเคยมีเคยเป็น
ใช่ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ต่อไปก็คือปัญหาครอบครัวมีไหม
ก็ไม่มีอะค่ะ
ไม่มีปัญหาอะไรใหญ่โต
ค่ะ
อ้าว สุขภาพกับการงานการเงินไม่ดีเลยต้องขายบ้านกันแล้วไปทำแท้งมากี่คน
คนเดียวค่ะ
หนึ่งคน
ค่ะ
แล้วมีกุมาร
ค่ะ
หนึ่งองค์
ค่ะ
ลงหน้าทอง
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะไปกับเพื่อนค่ะ
ไปกับเพื่อนลงหน้าทอง
ค่ะ
ครอบครูพระแม่อุมาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปร่วมสวดพานยักษ์หลายครั้ง
ค่ะ ค่ะ
นี่คือ เหตุ ที่ไปเกี่ยวข้องจะส่งผลอะไรบ้างหรือเปล่าท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย เคยเอ่ยขานเลยแหละหนา ส่วนพันยักษ์ไม่ควรแหละคราชีวิตหนาจะลำบากเช่นกันแล ถ้าไปมาท่านเอ๋ย บอกได้เลยนั่นแหละหนาศีลห้าต้องมีประดับแหละคราสวดมนต์ภาวนากันแหละท่านเอ๋ย
อ้าว เรื่องพานยักษ์นี่ยัง เป็นเรื่องที่เธอแก้ไขด้วยตนเองด้วยการถือศีลไหว้พระสวดมนต์
สวดมนต์ ทำทุกวันค่ะ
และครอบครูพระแม่อุมายังมีความเกี่ยวข้องบ้างไหม
พระแม่อุมาใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
เคยเคารพกันใช่ไหมหนา
ยังรักยังเคารพอยู่
ถ้าอย่างนั้นแหละครับจะกราบไหว้หนาก็ได้นั่นแหละ
มาไหว้ต่อไปตามปกติ เพราะนั้นก็เหลือเรื่องเด็กหนึ่งคนกับกุมารหนึ่งองค์ลงหน้าทองหน้าทองยังมีอะไรส่งผลบ้างไหม
นาหน้าทองใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ก็เหมือนกันสวดพันยักษ์นั่นแหละหนาพยายามศีลห้าให้ครบคราสวดมนต์ภาวนาจนตายกันนั่นแหละ
ไหว้พระสวดมนต์ถือศีลนะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็จะขอส่งเด็กไปเกิดแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เด็กกับกุมารพร้อมจะไปเกิดพร้อมจะให้ไปเกิดแล้วจะต้องทำอย่างไรบ้าง
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
15 วันนั่นแหละหนาทำได้ไหมเล่าค่ะ
ได้ค่ะ
ได้เลย
กุมารอีกหนึ่งใช่ไหมเล่าแล
ใช่
ค่ะ
อีก 10 วันนั่นเอ่ย
แล้ว
ได้ค่ะ
15บวก 10เป็น25วัน
ได้ค่ะบวกเพิ่มก็ได้ค่ะ
พร้อมเมื่อไหร่
พร้อมเลยเพราะมาตั้งแต่วันที่ 9แล้ว
พร้อมเลย
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ไม่รู้ค่ะเพราะว่า
ไม่ทราบเลย
ทำตอนได้เดือนเดียวเองไม่รู้
ครับหลวงตา
ฮะ
ชาย
เป็นผู้ชายครับ
ผู้ชายเหรอ
ชายเหรอ
ครับเป็นชายชาย
อืม
โอเคชื่ออะไร
ชื่อเจเจกับเคเค
เจเจกับเคเค อ้าวณเวลา
หนูอ่ะ จะเอารถแข่ง
อ๋อรถแข่งเลยเหรอโอ้โห
ณเวลานี้
วัยรุ่นเลย
ผลงานเข้าเป้าหรือยัง
อ้าวหลวงตา
ผลงานเข้า
แต่ว่าหนูยังใช้ความเร็วยังไม่เต็มที่
เหรอ
หนูจะเอารถแข่งนะหลวงตา
เนี่ยบ้านจะขายอยู่แล้วนะเนี่ย
ขายแล้ว
มันไม่ได้ขายหลวงตานะมันขายแต่เรียกว่าเอาเป้า
ขายแล้วตอนนี้อาศัยเช่าบ้านเขาอยู่
เขาอยู่ก็จริงแต่มันก็ยังไม่ขาดอยากให้มันขาดออกไปเลยเนี่ยหลวงตา
ยังได้อยู่ใช่ไหม
จะบ้านหลังที่อยู่จะซื้อเขาได้ใช่ไหม
ได้ ทำไมจะมาซื้ออีกนะหลวงตาเห็นไหมจะไม่ขายหมดจะเอาหลังใหม่นะหลวงตา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่พูดถึงขายทิ้งไปแล้วมีคนมาอยู่แล้วตอนนี้ไม่
เป็นว่าไปเกิดก่อน
แม่ขายแล้วนะลูก
แม่ไม่เข้าใจนะแม่ไม่เข้าใจ
แม่ แม่ก็ไม่เข้าใจรู้แต่ว่า
นะ
เขาไม่เข้าใจหรอก
ขาย ค่ะ
เป็นว่าให้เขาไปเกิด
ค่ะให้ไปเกิด
นอกนั้นก็ไม่มีใครกลั่นแกล้งรังแกเธอแล้วณเวลา
ค่ะ
ไม่หลวงตาพูดผิดเลยนะ
นี้
อะไรคะ
ก็ตะกี้บอกไงเข้าเป้าแล้วไง
หลวงตาพูดว่าหนูกลั่นแกล้งรังแกเขาอ่ะ
ก็เป็นผลงานของเธอไงเพราะเธอบอกว่าเข้าเป้าแล้ว
อืม ลูกไปเอาอะไรกับแม่
ออกต่อหน้าสาธุชนเลยนะหลวงตา
ตอนหน้าสาธุชน
ใช่
ไม่เป็นไรไม่ต้องอายหรอกผลงานดีก็ต้องบอกไปสิ
อ๋อ
จะได้เตือนคนข้างหน้าว่าอย่านะอย่าดูถูกฝีมือเด็กน้อยนะบ้านขายไปแล้วเป็นเซลล์ขายบ้านไปแล้ว
ขายแล้ว
ใช่
สำเร็จไปแล้วหนึ่งหลัง
เช่าบ้านเขาอยู่ตอนนี้
ครับ
บ้าน
แม่
เดี๋ยวจะให้ขายบ้านเช่าอีกนะไม่ต้องอยู่นะหลวงตา
ขายได้ไงเหรอบ้านคนอื่นเขา
อ๋อเนี่ย
เขาไม่ต้องอยู่ไงไม่ได้ให้อยู่ไงแม่ไม่เข้าใจเอง
อะเหรออ๋อ
นี่จะได้รู้ว่า
อย่าไม่มา จะขับรถชนพุ่งไป
เด็กน้อย นี่เขามีฝีมือในการขายบ้านนะ
ขายทุกอย่างอะหลวงตา
โอ้ย
บ้านเช่าเขาจะไม่ให้อยู่แล้วเนี่ย
ของในบ้านขายให้หมด
ตายแล้วลูก
หมดเลย
ไม่ขายก็แจก
ครับ
ขายหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว
หมดแล้วฝีมือ
ขายทุกอย่างแล้ว
super sales
ทองเทิงก็ไม่มีเหลือ
ครับเจเจกับเคเคเลยหลวงตา
อ๋อเจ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 เคเคบริการ
KJKK
ครับ
ขายทุกอย่าง
ขายทุกอย่าง
ขายทุกอย่างเลยสร้อยสร้อยก็ไม่มีเหลือสักเส้นเลย
นี่เขาเรียกว่า
ขายแม่ขายหมด
เอาให้ไม่จะได้ฝากไป
รู้หรือยังอ่ะรู้หรือยังอ่ะ
รู้แล้วค่ะจ้าไม่ได้ไม่อยากทำหรอก
ถึงไอ้คนข้างหลังด้วยว่าอย่าประมาทฝีมือฝ่ายขาย
ครับ
ขายทุกอย่างขายไม่เอาเงินก็ขาย
ไม่เอาเงินด้วยหลวงตา
ให้ฟรีก็ได้
ให้ฟรีเลย
ขอให้ขายออกไปก่อน
ครับ
เสร็จมันถึงไม่มีเงินกันไง
ครับ
แล้วก็ตกงานด้วย ก็ฝีมืออีก
ครับ
เห็นไหม เงินไม่ต้องพูดถึงติดขัดแน่นอน ก็ ถึงวาระแล้วแยกย้ายกันได้แล้ว ชื่อก็ได้แล้วอาหารได้ยัง
ยังครับ
บอกมา
กินสเต็กแซลมอนนะหลวงตา
กินแบบให้
ไม่ใช่เขาก็กินกันทั่วไปเขาก็กินเหมือนกันแหละหลวงตาสเต็กแซลมอนมีเยอะแยะเลยกินซูชิแซลมอนซูชิปลาซูชินานาปลานั่นแหละหลวงตา
โอเค
แต่ละปลาซูชิกุ้งนะที่หนูเห็นน่ะ
ไหวเปล่าไหวเปล่า
ที่ปลาแซลมอนน่ะปลาแซลมอนเขาบอกว่ากินแล้วดีมีประโยชน์ต่อร่างกายไงหลวงตาเราก็ต้องกินให้มันคุ้มนะหลวงตานะ
ยังพอไหว
ได้ได้แม่ยอม
เป็นว่ายัง
อันนี้ไม่กินมันคาวลุงอันนี้นะไม่กินมันคาว
อ๋อเป็นใช่แม่ก็ไม่ชอบ
ใช่แม่ก็ไม่กิน
อืมไม่ชอบ
นี่
มันคาว
บ้านก็ขายแล้วจะกินให้เป็นหนี้อีกใช่ไหม
หลวงตา เอาตัวหน้าถาทุชนนะเนี่ยหลวงตา
ก็จะได้บอกว่าฝีมือไม่กระจอก
หนูเนี่ยจะเป็นนักแข่งระดับโลกหลวงตาอย่าเบื้องหลังมาพูด เราเป็นนักแข่งระดับโลก
ไม่จะได้เตือนไอ้พวกที่คิดจะไปทำหรือไม่ทำไปแล้วไม่รีบมาแก้เดี๋ยวจะขายให้หมดเลยใช่ไหม
ครับ
<laughs> รู้หมดเลยของแก็บไว้ที่ไหนมีอะไรบ้าง
รู้ถามแม่ดูดิเหลืออะไรมั่ง
เหรอ ทุกชิ้นเลย
ไม่เหลือแล้ว
ครับ
ไปควานไปหามา
ลูก
ครับโดนจิตโดนใจกระชิบหูเลยหลวงตา
ขายหมดทุกอย่าง
เขิมเขิมล้วงล้วงเข้าเข้าออกออกรู้หมดแล้วหลวงตา
นี่แหละนี่แหละ เอาเป็นว่าวิญญาณเด็กไม่ธรรมดาต่อไปนี้เรื่องอาหารไปแล้วเรื่องเสื้อผ้า
ครับเสื้อผ้าชุดนักแข่งครับกับรถแข่ง2 คันครับ
นักแข่งรถอีก ชุดแข่งอีก
แม่ต้องหามาให้ได้แล้วแม่นะ
จ้าลูก
ผิดครั้งเดียว เขาเรียกอะไร
โทษมหันต์
โทษมหันต์ใหญ่หลวง
จริงอ่ะบ้านหลังหนึ่งโอ้
ถึงขนาดล้างผลาญเลย
หลวงตาชีวิตคนคนหนึ่งนะหลวงต
จ้า
ใช่
า
จ้าเชื่อจ้า
ถ้าได้เกิดมาอาจจะเป็นเศรษฐี
โอ้ยแม่สบายแล้วตอนนี้พาแม่เที่ยวรอบโลกแล้วอ่ะ
โอ้เหรอ
เหรอโอ้โหตัดสินใจผิด
ได้ไหมล่ะใช่
จะจ้าตัดสินใจผิด
ตัดสินใจผิดช่วยไม่ได้
ช่วยไม่ได้
โอ้
เรียบร้อยปล่อยสัตว์
ไปครับไปปลาไหล10
บอกมา
ตัวปลาหมอ10 ตัวพอแล้วหลวงตา
หมอ10หลายสิบสังฆทาน
ครับ สังฆทาน2 ชุดนะครับ
ได้เปล่า
ได้
ที่สุดอย่าลืมรถแข่งนะหลวงตา
จ้ะ
รถแข่ง2 คันตามนี้
ครับ พร้อมกับชุดแข่งด้วยนะครับหลวงตา
เอาละ
รถแข่ง
ไปหาดูมันมีใน
หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์
รถยนต์ไงลุงรถมอเตอร์ไซค์ไม่ขี่อัตรา
อ๋อ
เชปปี้
เร็ว รถยนต์เขามีที่เชฟอะลุงไม่เคยเห็นเหรอเขาเชฟเราตลอดเลยนะถ้าเราไปแข่งเขาเชฟหน้าเชฟหลังเราตลอดเลย
ถ้าฝีมือดีไม่ต้องกลัวเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาชุดแบบนี้ใช่ไหม
อ้าว
ใช่ลุงอันนี้แหละ
สังฆทาน2 ชุดใช่ไหม
ครับ
เรียบร้อยไปได้
ครับหลวงตามีสนามแข่งไหมล่ะ
ยัง ไม่มี
โดนชลบุรีเซอร์กิต
ถ้าหลวงตาต้องการจะให้มา ชว์ก็ได้นะดิฟเก่งนะ
โอ้โห
ได้ไปเกิดก่อนไปเกิดตั้งใจบวชนะไม่ไปนะ
เกิดก่อน
ได้
ค่ะ
เดี๋ยวขายของอีก
หาของอีกหมดเลยทีเนี้ย
ไม่มีให้ขายแล้วลูก
super sale
บ้านเช่าไงมันได้มีต้องมีที่อยู่นะบ้าน
บ้านเช่าเขาจะขายได้ยังไงมันไม่ใช่บ้านของเร
เอาบ้านคนอื่นไปขายอีก
หลวงตารู้ทันอย่างเราที่เดี๋ยว
า
ต
เขาบ้านั้เช่าเขาขายอ่ะ
งใจบวช
ค่ะ
ชีวิตจะได้ดีขึ้น
ค่ะ
ทุกทรมานพอแล้วไปได้
ครับหลวงตา
บ๊ายบาย
สนใจติดต่อได้นะครับ JJKK ครับมัน
ฝ่ายขายตามนี้
ครับผมไปแล้วนะหลวงตา
โชคดี
ลาหลวงตาก่อนนะครับหลวงตา
จ้าจ้า